ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนบทเรียนการขี่จักรยาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว เฮ้ยยูฮูเฮ้ย สุดยอด เฮ้พี่กระต่าย นายขี่จักรยานเป็นไหม ขี่จักรยานง่ายจะตาย คอยดู เยอะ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  โอ๊ย
พี่กระต่ายโอเคไหม
เยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันก็ขี่เป็น มาฝึกกัน เฮ้ย เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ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  ไม่อยากฝึกแล้วมันยากไป
หยุดนะ ระวังเฮ้ย โอ้
จับฉันไม่ได้หรอก
โอ้ ขอยืมจักรยานได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ย
ว้าว
หมาป่านายหนีไม่พ้นหรอก เฮ้ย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  หยุดอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวก็ได้
หยุดรักกันนะ หมาป่านายต้องมากับเรา ว้าวพวกคุณสุดยอดเลย
ขอบใจที่ให้ยืมนะมันช่วยได้มากจริงๆอ่ะ โอ้ เธอเจ็บนี่ ฮะ
โอ้ ผมอยากขี่จักรยานแต่ก็ล้มตลอด
เธอยังอยากเรียนอยู่ไหมล่ะ
ไม่ ล้มลงมันเจ็บมาก
ไม่ต้องห่วงเราสอนเอง
ก่อนอื่นหาพื้นที่ราบเรียบปลอดภัยและคนไม่มาก จากนั้นสวมชุดป้องกันด้วย
เย้
ปรับเบาะให้สูงพอเหมาะ เพื่อให้เท้าแตะถึงพื้นได้ เห็นไหมน่ากลัวน้อยลงเยอะเลยใช่ไหม ลองไถพื้นด้วยเท้าเพื่อหาสมดุลก่อน ดีมากแบบนั้นแหละ มองไปที่ถนนนะ
มีหินก้อนใหญ่ทำยังไงดี
ไหนไหน ไหนก้อนหินอยู่ไหน
ตรงนี้
นี่มันใหญ่แล้วเหรอ
ตอนนี้เรามาฝึกเบรกและเลี้ยวกันเถอะ
โอเค
โย
ผมจะชนต้นไม้
อย่าตกใจพยายามเบรกเบาๆก่อน เยี่ยม ระวังด้วยนะ ขี่ให้ช้าลง อ๋อ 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 อ๋อ
ขี่จักรยานยากจังผมอยากเลิกแล้ว
อ๋อ
ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
ฮะ
ว้าวเจ๋งมาก
ตอนเด็กๆฉันเกือบเลิกเรียนขี่จักรยานแล้ว
แล้วคุณเรียนยังไง
<laughs> ก็
ระวัง ไม่ โดบี้
โอ้ อ๋อโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
หนูล้มอีกแล้วแม่จ๋าหนูอยากเลิก
ไม่เป็นไรลูกรัก ถ้าลูกล้มแค่ลุกขึ้นแล้วลูกจะทำได้ในไม่ช้า
โอเค
และในที่สุดฉันก็ทำได้
ฮะ ถ้าเธอล้มแค่ลุกขึ้น ฮะ
ใช่เลยอย่ากลัวที่จะล้ม
อย่ายอมแพ้แม้มันจะยาก
โอเค ผมจะพยายาม
เอาเลย เยี่ยมสู้ต่อไป โอ้
หินก้อนใหญ่หินก้อนใหญ่
ไม่ต้องห่วงเบรกเบาๆ
เป็นหินก้อนใหญ่จริงๆ
รักษาสมดุลนะค่อยๆเลี้ยว โอ้ ใช่เลย เยี่ยมโอ้ ดีมากขี่ต่อไป โอ้ไม่ต้องกลัว ใจเย็นๆเธอทำได้
ว้าว ผมขี่จักรยานเป็นแล้ว โอ้ พี่กระต่ายนายเก่งมากพี่แม่
ขี่ได้ดีมาก
เกือบเก่งกว่าฉันแล้ว
ขอบคุณที่สอนผมครับ
ความพยายามของเธอต่างหากที่สำคัญน่ะ
<laughs> พี่กระต่ายออกไปขี่กันเถอะ โอเค บ๊ายบาย
บาย ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆเป็นเรื่องปกติที่จะล้มเมื่อเรียนรู้การขี่จักรยาน อย่าไปกลัวและอย่ายอมแพ้ถ้าเธอล้มก็แค่ลุกขึ้นและพยายามต่อไปเธอทำได้แน่นอน สวมชุดป้องกันไว้เสมอด้วยนะและฝึกในที่ที่ปลอดภัยกับผู้ปกครอง เราจะคอยเชียร์เธอเองนะ
ตอนพนักงานส่งของ
ฮ่าเรียบร้อยแล้ว คุณเสือดาววันนี้ช่วยส่งพัสดุให้ครอบครัวแฮมสเตอร์หน่อย จัดให้ครับ ขอบคุณมาก
หยุดหนีนะหมาป่า
จับฉันไม่ได้หรอก โอ้ เฮ้ย เฮ้ยหลบไป เอ๊ะ พัสดุของฉัน
อันตรายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ฮ่าฮ่า
ท่านคะฉันจะพาเขาไปสถานี
โอเค
พัสดุของผม โชคดีที่ปลอดภัย
คุณเสือดาวทำไมของที่ส่งยังไม่มาเหรอ
รีบหน่อยนะ พัสดุผม
พัสดุฉัน
ไม่นะส่งไม่ทันแน่
ไม่ต้องห่วงคุณเสือดาวเราจะช่วยคุณเอง
จริงเหรอเยี่ยมเลย
ไปกันเถอะ
โอ้ ยายเป็ดพัสดุครับ
โอ้ ว้าวขอบคุณ
คุณไบซันพัสดุครับ
ว้าวนายอำเภอลาบราดอร์ส่งพัสดุให้ฉัน
พัสดุครับ
ว้าวพัสดุแหละ
เออ เออเออเออ <laughs> รับไปสิ
ขอบคุณ
ไม่มีปัญหา
ไปที่ต่อไปกันเถอะ
อืม
<laughs> ง่ายเหมือนปอกกล้วย
อืม
เออเออเออจะ เออทางนี้มันแบบ
เฮ้ย ระวังด้วย โอ้
ผมมาหลายครั้งแล้วไม่ต้องห่วง ตามผมมา
อ๋อ
คุณแพะ
อ๋อ
พัสดุครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ บาย
บายไปที่ต่อไปกัน
เฮ้ย
ระวังด้วย
โอ้ย
อ๋อเฮ้ย
โทษทีโทษที
เฮ้ย
เราจะลงไป
หรอ หรอ
รอผมด้วย
เออ เยอะโอ้โห
คุณโอเคไหม
ผมโอเคไปกันเถอะ
คุณตุลส่งพัสดุครับ <laughs> ขอบคุณขอให้โชคดี คุณด้วย
คุณด้วย
ว้าวส่งพัสดุในทะเลด้วย คุณเสือดาว เคยเจอฉลามไหม
ไม่
ฉลาม ทางนี้
เกือบไปแล้ว
โอ้
คุณเต่าทะเลพัสดุของคุณ ขอบคุณ
ในที่สุดก็เสร็จไปดื่มโกโก้ร้อนดีกว่า
โอ้
ทำไมมีอีกล่ะ
โอ้นี่ของครอบครัวแฮมสเตอร์บนเนินแฮมสเตอร์น่ะ ไม่ต้องห่วงมันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่
โอ้
คราวก่อนเป็นหน้าร้อนน่ะ
อ๋อเราขับบนหิมะไม่ได้อะ
ไม่ต้องห่วงเราเดินได้ มันเกิดขึ้นบ่อยเอา หิมะมันหนาไป ทำยังไงดีวันนี้ต้องส่งพัสดุชุดนี้ทั้งหมดมันด่วนมาก
โอ้ยหนาวจังเลย
พ่อครับจะซ่อมประตูเมื่อไหร่ฮัชชู
เมื่อพัสดุถึง คนส่งของต้องมาแน่ฮัชชู
ท่านครับดูผมสิ ใช้ไม้ต่อขาได้เฮ้เฮ้เฮ้
เออ
โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว เรามีเลื่อนแล้ว
ว้าว
ว้าวนี่มันเจ๋งมาก
โย่
วี
ของจะมาถึงเมื่อไหร่ ว้าวประตูบินไปแล้ว ฮะแล้วมันกลับมาเหรอ โอ้
นี่ประตูคุณ
และพัสดุของคุณ
เย้เยี่ยมมาก
ซ่อมเสร็จแล้ว
อ๋ออ๋อ
อุ่นจังเลย ขอบคุณมากนะดื่มโกโก้ร้อนสิ
<laughs>
โกโก้ร้อนกำลังดี คนส่งของทำงานหนักมากเฮ้
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆคนส่งของก็เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ พวกเขาส่งพัสดุและจดหมายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งอย่างรวดเร็วและปลอดภัย พวกเขายุ่งกับการส่งพัสดุจำนวนมากทุกวัน แม้ลมแรงหรือตากฝน พวกเขายังคงทำงานหนักเพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ดังนั้นอย่าลืมขอบคุณคนส่งของเมื่อได้รับพัสดุ
ตอนเก็บของให้ปลอดภัยนะ
ว้าวขนมที่นี่ดังมากเลย
ขนมปังครับ
ในที่สุด
คุณครับ
ขอบคุณครับ ได้แล้ว
ลูกปังครับ
ผมช่วยเอง กระบองคู่ทรงพลัง ขนมปังอ่ะ
ลูกปังพัง
เฮ้ย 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 รับไปเลย
ขอบคุณ บาย
โอ้
โอ้กระบองคู่อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย
โ
โอ้ขนมปังนี่กลิ่นแปลกๆแฮะ
กระบองคู่
อ๋อ
เฮ้ย
อร่อยจัง
ทันพอดี
โบบี้นายควรจะดูแลของให้ดีนะ
แมงมุมของเล่น
เฮ้ย อ๋อ มีเหตุแน่ๆไปกันเถอะ
โอเค
โอ้เกิดอะไรขึ้นเหรอแรดน้อย
รถบังคับของผมหายไป
ไม่ต้องห่วงนะมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละนะ
วันนี้เธอไปไหนมา
หลังจากออกจากบ้านผมไปที่สวนร้านขายของเล่นและร้านอาหาร
งั้นเราเดินย้อนดูทางเดิมกันเถอะ
โอเค
โอ้
เฮ้ยแรดน้อยเอาของของเธอไปด้วย
โอ้ <laughs> ผมลืมไป
เจอแล้ว อาย
คุณอยากกินไหม
ไม่ขอบใจ เค้กงั้นเหรอ
โอ้
ฮะอยู่นั่นไง ฉันหาอะไรก็เจอ ดินเหนียวเหรอ
อ๋อรถดินเหนียวของผม
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเอามาดิเฮ้ย จุ๊บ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 เรียบร้อย
ว้าวเจ๋งไปเลย
สวนนี้ใหญ่มากเลยแยกย้ายกันเถอะ
รับทราบ
เฮ้ย
อยู่นั่นไง เดี๋ยวนี่เค้กหรือดินเหนียวหรือเปล่านะ โอ้มันขยับได้ของจริง เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ย จับได้แล้ว
ทำไมคุณถือรถของผมล่ะ
จริงๆด้วยเอ้า เอ้ย
มีใครหารถเจอไหม
ไม่
รถของเล่นอยู่ที่ไหนกันนะ
เรายังไม่ได้ตรวจบ้านของเขาเลยนะ ไปกันเถอะ
เออ
โอ้
นี่มันรีโมทของรถ
เนอะ
หรอ
นั่นไงรถของเล่นของผม
ตามไป ใช้ Flying Dobby
เฮ้ยฮ่าฉันเจอแล้วฮ่าฮ่า เออ
เย้ ในที่สุดก็เจอรถแล้ว
ฮะ
ดอบี้ตัวนายเหม็นมากล้างตัวเดี๋ยวนี้เลย
จะว่าไปทำไมมันไปอยู่บนรถขยะล่ะ
โอ้ โอ้ นี่แรดน้อย
เออ
โอ้
เธอไม่ได้รูดซิปกระเป๋าเป้ตอนเดินทาง ของจึงหล่นออกมาไง
โอ้
โอ้เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
ต่อไปก็เช็คให้ชัวร์แล้วก็เก็บของของเธอให้ปลอดภัยนะ
โอเคได้ครับ
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆเคยพยายามจะหาสิ่งของแต่ก็หาไม่เจอหรือเปล่า ไม่ว่าที่บ้านหรือข้างนอกการเก็บของให้ปลอดภัยนั้นสำคัญมาก เก็บในที่ให้เรียบร้อยและอย่าลืมตั้งทิ้งเอาไว้ ก่อนออกไปข้างนอกก็ตรวจสอบกระเป๋าให้เรียบร้อยและรูดซิปของจะได้ไม่หล่นลงมา แบบนี้เธอก็จะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องของหายแล้วนะ โปรดจำให้ขึ้นใจเลย